ปรางกัญญ์ณรัณตอบแล้ว กึ้งเฉลิมชัยเคยจีบหรือเปล่าหลังเคยพูดไม่ชัดเจน ช่วงนี้เนื้อหอมไม่เบาเลยนะเนี่ยสำหรับนางเอกสาวชื่อดังปรางกัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกล ตั้งแต่กลายเป็นสาวโสดก็ถูกจับตาความสัมพันธ์กับหนุ่มๆอยู่ตลอดเลย อย่างก่อนหน้านี้ก็ถูกจับตามองความสัมพันธ์กับกึ้งเฉลิมชัย มหากิจสิริ ซึ่งเจ้าตัวเคยตอบไปแล้วว่าเป็นเพียงเจ้านายกับลูกน้อง ล่าสุดปรางกึ้งควงคู่ยืนยันความสัมพันธ์อีกครั้งผ่านรายการแฉ เทปเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมามดดำคชาภาพิธีกรดำเนินรายการก็ได้ถามว่าทำไมอยู่ๆถึงมีข่าวพี่กึ้งจีบ หนูรู้สึกยังไงบ้าง ซึ่งปรางก็ได้ตอบว่าช่วงที่มีข่าวออกมาเราไม่สามารถเปิดตัวได้ว่าเราเป็นศิลปินในค่ายใหม่ เพราะยังเปิดไม่ได้ เพลงยังไม่เสร็จ ทีนี้พอเสร็จพอมีข่าวหนูตอบไม่ได้อีก ตอบไม่ชัดเจนมันก็เลยทำให้เรามีข่าวมาเรื่อยๆไม่ได้จีบจ้ากึ้งเป็นเจ้านาย ปรางฐานะนักร้องในค่าย